Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha นะคะ วันนี้หนูมีกล่องปริศนามาแกะค่ะ จากช่อง Brianna Secret Club นะคะ นี่น้อง Brianna
น้องเบียร์น่าเหรอ
ใช่ค่ะ เขาบอก
ทำไมน้อง
อ่า
ไม่รู้อ่ะ
เขาเป็นพี่เธอ
เขา
อ๋อเขียนน้องเบียร์น่า
เขียนตรงนี้
อ๋อโอเค
แต่ว่า จริงๆก็เป็นเพื่อนกันนะคะรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะฮะ
อันนี้นะคะคือแบบว่าวัน เกิดหนูอ่ะเขาส่งของขวัญย้อนหลังมาให้ค่ะ
คือวันนั้นน่ะที่เราไปเจอกันนะเขาบอกเขาลืมวันเกิดหนูเราเจอกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
เจอกับเบียร์น่าเนาะที่ไอคอนสยามเขาบอกว่าเขาเตรียมของขวัญวันเกิดมาให้เกรซแล้วแต่ว่า
แล้ว ใช่ แต่ว่าเขารีบเขาก็เลยลืมอยู่ที่บ้านค่ะว่า
อ๋อเขาเลย ส่งตามมาให้นะฮะ
ใช่คือแบบกล่องใหญ่มากค่ะ
กล่องใหญ่ทีเดียวนะคะ เออ
แกะกันเลยไหมคะป๊าป๊า
นี่ดูยังฮะยังเลยดูพร้อมๆกันเลยนะคะไป
ค่ะยังไม่ได้ดูอ่ะ1 2 3
อุ้ยโอ้มีห่ออีกชั้นหนึ่ง แมวค่ะ
To Grace from Brianna มีเขียนเอาไว้
โอ้ from Grace
อุ้ย กล่อง
to Grace from Vienna
อุ้ยหนักมากเลยป๊าป๊า
อันนี้เขาบอกว่า
หนักมากนะอุ้ยเป็นทองคำป่ะคะ
บรีห่อเองเลยนะตั้งใจห่อเอง
อ๋อ
อุ้ย
ข้างในยังมีประมาณ7ชั้น
ไม่น่าใช่มันหนักค่ะ
ไม่ <laughs> น่าใช่
อ่ะ
มันต้องเป็นคุกกี้แน่ๆเลย
ฉีกเลยฉีกเลย
อุ้ย
โอ้โหมันสวยมากเลยค่ะ
ยังค่ะ
เอายังค่ะอ๋อ
อุ้ยกระดาษสวย
สวยห่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทัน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 อุ้ย
เฮ้ย
เพโด
ไหน ฉีกออกมาเลยลูก โอ้โห อะไรคะเนี่ยดูสิ
เสียดายกระดาษค่ะ เฮ้ยป๊าป๊าเพโด
เอากายมาแล้วกายมาช่วยอ้าว โอ้เพโด
เป็น
โอ
เครื่องทำป๊อปคอร์น
้ อันนี้เป็น ดินเขาเรียกดินน้ำมันยุคใหม่เหรอใช่ไหมเขาเรียกว่าแป้งโดใช่ไหม
ดินน้ำมันค่ะเพโด อุ
เป็นป๊อปคอร์น
้ยเป็นแบบว่าเครื่องทำป๊อปคอร์นว้าวเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆดู
เล่นเลยไหม เล่นเลยไหม
เล่นเลย
เล่นเลยเหรอ
เล่นเลยเหรอ
อ่ะ
ฮะได้เวลาเล่นนะ
มันชื่อว่า Play-Doh Kitchen Creation
โอ้โห
โอ้
โอ
ว้าว
โอ้
้ของเยอะเลย
มีต้องประกอบด้วยเหรอ
ของเยอะค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นแบบ
ฮะ
เซตทำป๊อปคอร์นนะคะ
ป๊อปคอร์นเหรอคะโอ้
ดูจากข้างนอกแล้วเนี่ยค่ะ
มีอะไรบ้าง
จะบอกว่า
หืม
ต้องขอบคุณเบียนาด้วยนะคะที่ส่งของเล่นมาให้
รักกันรักกัน มาเรียงก่อนมีอะไรบ้าง
อันนี้
อันนี้เป็นเครื่องอะไรเนี่ยเครื่อง
เป็นแบบ
นวดเหรอ บดเหรอ ฮะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ตรงๆก็ไม่รู้ค่ะ
ไหนประกอบเลยมา
อ่ะ ประกอบเลยนะคะ
ประกอบเลยนะคะ
อันนี้น่าจะไว้อย่างนี้ค่ะ เดาเอานะ
ด
เดี๋ยวดูจากตรงนี้ดิ
ูจากกล่องได้ไหมดูจากกล่อง
ใช่ค่ะ ต่อกับอันนี้ หนูผิดด้านหรือเปล่า ประกอบยากจังเลยฮะ นี่ นี่เราต่อเบี้ยว ป๊าป๊าค่ะ
<laughs> จะรู้เรื่องไหมเนี่ย มาม่าค่ะ <laughs> มาม่าก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ได้ไหมเนี่ยอันนี้ไม่บีบหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ผิดฟัง
ฮะ
หืมแป๊บนึง
ดูในกล่องสิหน้าตาเป็นแบบนี้
นี่ต้องใส่อันนี้เข้าไปก่อน
สำเร็จแล้วค่ะนี่
แล้วหมุนทำไมอย่างเงี้ย
หนูไม่รู้
อ้าว
แต่มันต้องหมุน
เหรอ ได้ไหม
อันนี้น่าจะแบบหมุนเพื่อทำป๊อปคอร์นนะคะ
เหรอคะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ต้อง
อันนี้
มันมีตรงนี้ด้วยนะ
ทำยังไง นี่มีพิมพ์ด้วยนะ
ใช่เอาไว้ปั๊มเป็นท็อปปิ้งอะไรอย่าง
เป็นพิมพ์ตรงนี้ก็มี
อ๋อ
งี้ค่ะ เดี๋ยวลองแกะ
แกะแป้งเลยแล้วกันนะ
อุ้ย
สนุกแน่ๆเลย
นี่ มีเป็นแบบนี้ด้วยมีหลายหัว
มีอะไรหัวอีกโอ้
หนูจะทำป๊อปคอร์นให้ป๊าป๊ากิน
โอ้โหไม่ไหวมาก
เปิดร้านป๊อปคอร์นค่ะ
ตามพ่อคอม
อันนี้นะคะก็
มา
หยิบออกมาจำนวนหนึ่งเสร็จแล้วก็ เขาให้ปั้นเป็นแบบเกลียวอะค่ะ
แล้วก็กินเหรอฮะ
ไม่กินไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่อ๋อห้ามกินนะฮะอ๋อ
ห้ามกินค่ะ
ไงต่อ
อ่ะ อย่างนี้นะคะแล้วก็หมุนให้มันเป็นสองสี
อ่า
แล้วก็ทำให้มันเรียบๆเพื่อที่จะเอาใส่รูอันนี้ค่ะ อ่ะ
เป็นหมุนมาสองสีละอ่ะใส่
แล้วก็ใส่ลงไปข้างในนี้
แล้ว
แล้ว
ไง
อันเนี้ยค่ะ แล้วเขาให้เอาวันนี้ ใส่ลงไป
บดเข้าไปเลยเหรอ
แล้วก็หมุน
ลองหมุนดูสิ
โอเค
กายเอาไปใกล้ๆกายเลยไม่ต้องอันนี้อ่ะบางกล้องอ่ะ
นี่ป๊าป๊าเอาถ้วยมาลองก่อน
อ๋อ มันจะออกมาตรงไหนคะ
ตรงนี้
อ๋อนี่ป๊อปคอร์นเหรอ จริงเปล่าอ๋อถ้าเราหมุนหมุนมันก็จะออกมาเหรอเออจริงด้วยเป็นป๊อปคอร์นจริงป่ะ
แต่ว่า มันไม่เป็นป๊อปคอร์นเลยอะ
มันเล็กมากเลยอ่ะ ฮะ
มันเละ
ไม่มันเป็นเล็กๆอย่างนี้แหละเขาตั้งใจเป็นแบบนี้ไหม
แต่ดูใน
นี่ไงอ่ะใหญ่ขึ้นละ
เฮ้ยใหญ่
อ่ะหมุนต่อไป <laughs> ไหนขอดูก่อนนิดนึงได้ไหม
มันสุดแล้วอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เนี่ยเหรอป๊อปคอร์น <laughs> เนี่ยนะป๊อปคอร์น oh my god
เอา
<laughs> อ่ะ
ไม่ใช่กลมๆไกล
ยัง
ฮะ
อ่ะเหรอ
นี่เหรอคะป๊อปคอร์น
<laughs> อ่ะ
จริงจัง
นี่
พังพังเปล่าพี่หน้าอีกเปล่า
เฮ้ยของหนูใหญ่นะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ย ตัน
เฮ้ย
ตันอ่ะ
โอ้โห เหมือนอะไรมากกว่าไหม
เหมือน
มันตันอ่ะ
เหมือนเออ
ลำไส้อุดตัน
เฮ้ย
ลำไส้อุดตัน
ยังมีเยอะเลยแช่
เหรอ เออ
ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
แล้วมันไม่อุดตันแล้วเหรอคะ
ไม่กลัว
ไม่เป็นไร กดลงไป
ไม่กลัว กดเข้าไป
เอาเยอะๆเลย
เอาไก
เร็วเร็ว
จะแกะอันใหม่ทำไม อย่าพึ่ง ฝาปิดฝา อ่ะ เดี๋ยวหนูจะใช้ ใส่เข้าไปนะคะ
ได้แล้วนี่
ค่อยๆยัดเข้าไปเพราะเมื่อกี้เราใส่แบบเป็นเส้นใช่ไหมมันก็อันนี้ให้หนูจะใส่ให้มันแบบ ตันนิดหน่อยเลยค่ะ
โอเคให้เยอะหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อ่ะ ใส่
อ่ะลองดูก่อนไหม
ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
หรือต้องใช้เยอะ
มา
ฮะ ไม่ต้องทำเป็นเส้นเหรอ
เฮ้ย
ใส่เข้ามาไกล ไม่ต้องทำเป็นเส้นแล้วค่ะเพราะว่ายังไงมันก็เป็นแค่หลุมอ่ะ หนูจะลองใหม่อีกทีนะคะ
อ่ะ
เฮ้ย
เอาชานรองก่อนเอาถ้วยรอง ถ้วยรอง
ถ้วย
โอเคป๊อปคอร์น แก้ไขค่ะเทปสองลุย
เทคสอง
ตัน เฮ้ย โอ้
ออกไหม ต้องหมุนเร็วๆเปล่า มันออกมาเป็น
เฮ้ย
ขี้ยางลบมากกว่าเนาะ
ดีกว่า
เมียหนึ่ง
เออได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ
เอ้ยดีกว่าเดิมเยอะค่ะ
อ๋อดีกว่าเดิมเยอะเหรอขอมาดูหน่อยสิ
นี่อันนี้
อ๋อนี่เป็นป๊อปคอร์นก็ใกล้ใกล้เคียงนะเอาจริงๆนะ
นี่
เออเหมือนทีเดียวเหมือนทีเดียว
มา
ได้ป๊อปคอร์นหนึ่งถ้วยแล้วอ้าว
เดี๋ยว
ได้ป๊อปคอร์นหนึ่งถ้วย
จะ
เอาถ้วยเล็กดีกว่าค่ะป๊าป๊ามันจะได้ดูฟูมากกว่า
เออเออเออ
แล้วเดี๋ยวใส่ท็อปปิ้ง
โอเค ใส่ไส้ช็อกโกแลตลงไปแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
จะใส่เข้าไปอีกค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ทำไงคะ
ใส่นะคะ
อ่ะ
เสร็จแล้ว
บีบยังไงคะ
อีเจ้าตัวนี้
อ๋อนี่เป็น
ยัดลงไป
กดได้เลย โอ้ สนุกเลยอ่ะ ฮะโอ้ยมันเป็นเส้นเกินไปเนาะ
หนามากค่ะ
หนามาก
หุยอย่าทำเป็นไอติมดีกว่าอีกถ้วยหนึ่ง
<laughs> เปลี่ยนแผนไปเรื่อยอ่ะงั้นเดี๋ยวก็ขอขอบคุณเบียร์น่าด้วยนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวน้องเกดน้องกายเล่นก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสนุกมาก
<laughs> สนุกมาก